สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ ฟอร์ด สาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับมากับโปรโมชั่นดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับออกรถพร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่ติดตามช่องมาอยู่หรือเข้ามาดูใหม่นะครับก็มาดูกันว่า ห้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนนะครับบอยใส่ในส่วนของสกู๊ปนะครับทรงฟิตนะจะมีขนาดใหญ่นะครับ ตัวสกู๊ปเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคือสีบรอนซ์นะพร้อมกับตัดด้านข้างเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวโลโก้จะเป็นสีบรอนซ์เหมือนกันนะครับตัวโลโก้เนี่ยจะมีเป็นรูปม้ารูปกระทิงนะครับแล้วก็รูปแรดนะครับลูกค้าเลือกนะลูกค้าก็สามารถเลือกเลือกแบบได้ด้วยนะครับชุดกันชนหน้านะครับถูกเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเป็นชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยจะทำคำว่า Ford นะครับสีบรอนซ์เงินนะแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับสีส้มนะครับแบบนี้นะครับสามจุดนะครับแล้วก็ชุดชายกันชนด้านล่างเนี่ยจะทำเป็นสีดำด้านตัดขอบด้านล่างเป็นสีเงินนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับชุดของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็จะมีไฟหรี่สีขาวนะครับแบบที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงตัวกันชนนะครับ ชุดด้านหน้ายังไม่หมดนะครับบอยใส่ในส่วนของไฟหน้าให้ด้วยนะครับไฟหน้าเนี่ยอัปเกรดให้ใหม่นะครับปกติเป็นไฟ multi-reflector นะครับแต่ตัวเนี้ยบอยเพิ่มในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์เข้าไปนะครับพร้อมกับทำ blue eye นะครับข้างในจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีไฟวงแหวนนะครับเพิ่มเติมให้แล้วก็จะมีในส่วนของ ไฟวิ่งกลางวันแล้วก็คลิปมาแต่งเพิ่มให้ด้วยนะครับก็เรียกว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับลูกค้าเลยนะครับพร้อมกับใส่ในส่วนของข้อไฟหน้าเพิ่มความสวยงามให้กับรถของเรานะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมี คิ้วล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะแบบมีหมุดนะครับตัวนี้ก็เรียกว่า ลูกค้าสามารถที่จะเลือกแบบได้นะครับว่าจะเอาแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะครับตัวคิ้วล้อเนี่ยไม่ได้เจาะตัวถังลูกค้าแต่อย่างใดนะครับยึดจุดยึดเดิมทั้งหมดเลยแล้วก็ที่พิเศษนะครับโปร ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยบอยใส่ในส่วนของล้อแม็กนะครับขนาดสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กลายดอกไม้นะเป็นขอบสีเงินนะครับขนาด ยางอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับอ่าก็เรียกว่าสวยงามเต็มซุ้มเลยนะครับสำหรับตัวยางจะเป็นยางของ Monster เอ ที สาม นะครับตัวนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ บอยติดในส่วนของราวหลังคาด้านบนให้นะครับเป็นสีดำนะแล้วก็กันสาดนะครับถึงช่องแคปเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ฟิล์มเซรามิกนะครับลูกค้าก็เลือกความเข้มได้ด้วยนะครับตัวมือเปิดนะครับเพิ่มในส่วนของเบ้ากันรอยให้นะครับตรงนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะแล้วก็สติกเกอร์กราฟิกทุกท่านอยู่นะครับอันนี้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกแบบเลือกลายได้นะครับอยากได้แบบไหนนะครับเรามี ติดให้ลูกค้าได้หมดเลยนะครับออกแบบได้เลยนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าก็ request มานะครับว่าไปขอเป็นรูปมาแล้วก็จะมีกราฟิกข้างหลังด้วยนะครับบันไดข้างนะครับรุ่นนี้มีมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับด้านท้ายนะครับบอยใส่ในส่วนของ roll bar เหล็ก Outlander นะครับทรงแขนยาวนะพร้อมกับในส่วนของ ตัว liner นะครับของ Ford แท้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเบ้า ตัวโทษทีครับฝาครอบถังน้ำมันให้กับลูกค้านะครับเป็นสีดำด้านนะ ด้านหลังก็มีสติกเกอร์นะครับคำว่า Ford ด้วยนะครับตรงนี้อ่าแล้วก็ด้านท้ายนะครับติดในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับเพื่อให้ match กับตัวของด้านหน้านะแล้วก็สติกเกอร์กราฟิกนะครับข้างหลังนะครับมีคำว่า Ranger ตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มือเปิดเนี่ยใส่ในส่วนของเบ้ากันรอยมือเปิดแบบทรงปลายดาบนะครับปลายดาบก็จะมีตัวแถบด้านข้างสองสองข้างนะครับแล้วก็ตัวกันชนหลังนะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกันชนหลังเหล็กของ Outlander นะครับจะมี หูลาก สีแดงสองฝั่งแบบนี้นะครับ จะเรียกว่าจัด ให้ครบเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับโปรโมชั่นดาว ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้นะครับพร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับหรือ add ไอ ดี ไลน์ ตามเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับถ้ายังไงนะครับวันนี้บอยฝากลูกค้าที่เข้ามาชมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บอยด้วยนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ